กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนจะพาไปพบกับกองทุนที่เน้นให้สมาชิกดูแลตัวเองได้ บริหารจัดการตัวเองได้ และสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนได้ครับ
กองทุนหมู่บ้านหมากหม้อเป็นหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร แล้วก็มีการปศุสัตว์ แล้วก็อุตสาหกรรมครัวเรือน ด้านการได้ผลกำไรจากการปล่อยกู้ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามบาทต่อปี ก็มีกำไรมาจัดสรรตามระเบียบ เอามาเพื่อบริหารจัดการกองทุนส่วนหนึ่ง มาเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์ส่วนหนึ่ง กองทุนหมู่บ้านก็สามารถมีทุนในการจัดซื้อที่ดินแปลงที่ทำการกองทุนหมู่บ้านณแห่งนี้ในปัจจุบันเป็นของกองทุนหมู่บ้านเอง แล้วก็มีการต่อยอดโดยการจัดซื้อรถบรรทุกผลผลิตการเกษตรขนาดหกล้อหนึ่งคัน แล้วก็มีกองทุนปุ๋ยเพื่อให้สมาชิกไปใช้ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ต่อไปในอนาคตกองทุนวางแผนกันไว้ว่าจะดำเนินการโรงผลิตน้ำดื่ม เพื่อบริการให้กับสมาชิกทุกครัวเรือน
กู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาก็มาซื้อไหมมัดหมี่ ดีค่ะดีดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เฮามีรายได้รายหยังเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มีเงินเก็บส่งลูกเรียนพร้อมไปจั่งซี้แหมค่ะ
ถ้าเรากู้ข้างนอกเป็นนอกระบบใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยมันก็จะแพง แต่เรากู้กองทุนหมู่บ้านเราก็จะดอกถูก เสร็จแล้วเราก็มีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านนะคะ เราได้ทุกวันเราก็มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนทุกวันนะคะ
กองทุนสามารถเปลี่ยนชีวิตชาวบ้านได้โดยการเป็นทุนให้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้เช่นสามารถมีทุนในการส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น มีทุนประกอบอาชีพที่สามารถทำมาค้าขายหรือเป็นการดำรงชีวิตในปัจจุบันในภาวะประจำวันได้